สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอเหรียญหลวงพ่อจรนะครับ นี่วัดท่ายางใต้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น หลวงพ่อเชยนะครับ วัดพิชัยยารามนะครับ นี่ เหรียญทรงไข่นะครับผมเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาส่งรายละเอียดกันดูนะครับ นี่นะครับใบหน้าของหลวงพ่อจรนะครับ จะต้องมีความคมชัดเป็นอย่างมากเลยนะครับ ดูใบหูนะครับ ในตาของหลวงพ่อนะครับ กลมคมชัดนะครับ ใบผมนะครับ ต้องมีความคมชัดประมาณนี้เลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็มีเสริมออกมาหลังๆนะครับ แต่ว่าความคมชัดก็จะไม่ได้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นบล็อกแรกนะครับ จึงมีความคมชัดมากเลยนะครับ ตรงปีสร้างนะครับ นี่ดูตรงผ้าสังฆตินะครับ มีเส้นซ้อนอยู่หลายๆเส้นเลยนะครับ ขอบด้านข้างนะครับ ตั้งฉากนะครับ คมชัดมากนะครับ พื้นเหรียญ นี่อักขระยันนะครับ ชัดเจนมากเลยนะครับ เหรียญเรียบตึงนะครับ นี่ ตัวอักษรนะครับ ก็จะเขียนว่าหลวงพ่อจรนะครับ 2514 นะครับหลวงพ่อจรองค์นี้ก็เป็น เกจิยุคแรกๆของชุมพรเลยนะครับ หลวงพ่อจรวัดท่ายางใต้นะครับ นี่หนึ่งในเกจิหนึ่งในอาจารย์ของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรด้วยนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นผู้สักกระหม่อมให้กับ เสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะครับ นี่ใบหน้านะครับ อันนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อเชยนะครับ ให้ดูให้มีความคมชัดประมาณนี้เลยนะครับ นี่บล็อกแรกจะต้องคมชัดเป็นอย่างมากเลยนะครับ ดูเม็ดในตานะครับ นี่ลายผมของหลวงพ่อนะครับ ขึ้นชัดเจนนะครับ นี่ จีวรนะครับริ้วจีวรมีความคมชัดนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวหน้าบริเวณ ผ้าสักกติของหลวงพ่อเชยนะครับ ดูนะครับ มีเส้นซ้อนอยู่หลายๆเส้นเลยนะครับ พื้นเหรียญนะครับ นี่เรียบตึงขอบตั้งฉากนะครับ อักขระเลขยันต์นะครับ คมชัดมากเลยนะครับ สอนนะครับ เขียนว่าพ่อหลวงเชยนะครับ ทิติยาโนนะครับ วัดพิชัยยารามนะครับ ดูฝนตกสอนนะครับคมชัดมากนะครับเส้นวิ่งซ้อนหลายๆเส้นนี่นะครับ งามนะครับ ดูหูเจาะเหรียญนะครับ มีเนื้อเกินเนื้อปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ ข้างนะครับผม นี่ขอบข้างก็เป็นขอบข้างปั๊มนะครับ กินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ มีรอยปั๊มแล้วก็รอยฉีกขาดนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็มีเหรียญย้อนอยู่ให้เห็นอยู่นะครับ แต่ว่า เหรียญบล็อกแรกความคมชัด ก็จะ มีมากนะครับ นี่ก็นิยมเล่นหาเฉพาะบล็อกแรกนะครับผมราคาเล่นหาก็อยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ ไม่แพงนะครับ น่าบูชาน่าสะสมนะครับ เหรียญที่ตรงปีนะครับ จะต้องมีความคมชัดประมาณนี้นะครับ นี่ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ นี่ ไว้พบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ